เด็กๆดอปเปอร์ครับ หัวดำไอตัวนี้ลูกผสมซันต้าครับ พ่อเป็นแบ็กดอปเปอร์แม่เป็นซันต้า อายุน้อยกว่าเขาอะฮะแต่ว่า โครงสร้างเขาดีนะ ตัวนี้คือแบ็กดอปเปอร์ ส่วนตัวนี้แม่เป็นเลือดสูงของ แม่นันทวันครับถ้าทุกท่านอาจจะรู้จัก พ่อเป็นหัวดำ ตัวนี้เป็นแฝดนะครับเนี่ยแต่ว่าเขาตายตัวหนึ่ง แฝดแฝด แล้วก็มีซันต้าอินเนสแล้วก็มีไวท์ดอปเปอร์ สองหนอ อ้าวซัดดำแม่ พูดอย่าไม่ทันขาดคำ